Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. อธิษฐานที่ข้างในอธิษฐานสิคะ
หนูขอให้ม้ากับป๊าอยู่กับหนูนานๆนะคะ
อธิษฐานอีก อธิษฐานอีกสิ วันนี้เป็นวันเกิดครบกี่ปีคะ
8 ขวบค่ะ
8 ขวบแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ขอให้น้องนายมีความสุขมากๆนะคะ เป็นเด็กดีของป๊ากับแม่นะคะ เชื่อฟังแม่นะคะ เรียนหนังสือเก่งๆ สุขภาพแข็งแรง แม่รักหนูนะคะ
อ่ะเป่าเลย
เย้
อ่ะแล้วก็อันนี้น้องนา
มาถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน
Happy birthday.